สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเคนะ สัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อัน อะระหันเตหิ ทัสหิจะ โลกธาตุหิ เทวตา เยบุเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อัทโขจตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโขภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิจะ โลกธาตุหิ เทวตาเยบุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะภควา เตนุปสังกะเมยยามะ อุป สังกะมิตวาภควโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตา เสยยะถาปิ นามะพลวา ปุริโส สัมมันชิตังวา พาหัง ปสาเรยะ ปสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวะเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัทโขตา เทวตา ภควันตัง อภิวาเทสวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกา เทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปวานัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคตัมหะ อิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปาราชิตะสังคันติ อัทโขอปาราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตโข ตัตระภิกขโว สมาทหังสุ จิตตัง อัตตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตตานิ คะเหตวา อินทริยา รักขันติ ปันทิตาติ อัทโขอปาราเทวตาภควาโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคัง อินทขีลัง โอหัจจะ เมมะเชมะเมชา เตจรันติ สุทาวิมาลา จักขุมตา สุทันตา สุโสนาคาติ อัทโขอปรา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเย เกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมานุสัง เทหัง เทวกายัง ปริปุเรสันติติ อัทโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทะสะสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสะนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเต ภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานัง อตีตมัฏฐานัง อระหันโต สัมมาสัมพุทโธ สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระ <coughs> มาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง อัตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสตัน ภวิสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจัก อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิกิตะยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรธะ ภาสิสสามีติ เอวัมภันเตติโขเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสาปิ สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพภรัง ปะหิตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวะสันลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปสันนะมะนาวิลา พินโย ปัญจะสะเตยตวา วะเนกปิละวัฏเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัม ปาตุราหูญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัทธขุง สหัสสัง อะถะ สัตตริง สะตัง เอเก สหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุง ทิสา สัพพา ภูตาอะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สะ สาวะเก สาสะเนระเต เทวะกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขโว เยโวหัง กิตตะยิสสามิ คิราหิ อนุปุพพะโส ตัสสัตตะสหัสสะวะยักขา ภุมมา กปิลวัฏวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ชหัสสา เหมวตายักขา นานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สาตาคีรา ติสหัสสายักขา นานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อิเจเตโสรสสหัสสา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เวสามิตา ปัญจสตายักขานานาตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง กุมพิโรราชะคหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง พิญโยนัง สตะสหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุ ปาสติ กุมพิโรราชะคหิโก โสปาคะสมิติง วนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทะตะรัตโถ ปะสาสติ คันธัพพานัง อธิปาติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรุณโหตปะ สาสติ กุมพันธานัง อธิอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัญชิมัต ปัญชิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอาทาอาอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุต ตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตปปสาสติ ยะขานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสัง ทะตะระโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโร อุตต รังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลละมานา อัฏฐังสุเวเนวะเน กาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวันจะนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโน กามเสโถจะ กินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตตะ เสโนจะคันทโพ นโรราชาชะโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพโรสุริยวัชฉา วัชฉสา เอเตจันเยจะราชาโน คันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูนาภสานาคา เวสาลาสหตัชชกา กัมพลัตตะลัสสะตราอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนา ทะตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายะสัสสิโน เอระวันโนมหานาโคโสปาคะ สมิติงวนัง เยนาคะราเช สหสาหรันติ ทิพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนะมัชฌะปัตตา <coughs> จิตราสุปันนาอิติ เตสนามัง อภยันตทา นาคราชา นานะมาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนหาหิ วาจาหิอุป วหยันตา นาคาสุปันนาสรณะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยะสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราทานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนะมุจี สหสตัญจะภลิปุตานัง สัพเพ เวโรจะนามกา สันนหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธ มุปาคมุง สมโยธานิ ภัททันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง <coughs> อาโปจะเทวา ปฐวีจะ เตโชวายโยตถาคมุง วรุนุวรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาหูเทวายะสสิโน ทะเสเตทะสทายกายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะ ทุเวยามะ ทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นัก ขัตตานิปุรขัตวาปุรคิตวา อาคู มันทวลาหกา วสูนัง วาสโวเสโถ สโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทะสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคู สหภูเทวา ชาละ มัคคิ สิขาริวะ อริ ฏฐกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิภาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะอเนชะกา <coughs> สุริยรุจิราอาคู อาคู วาสวะเนสิโน ทะเสเตทะสะทากายา สัพเพนานะตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มะมานุสามานุสุตมา ขิทธาปาทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อะถาคู หะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคา อาคูเทวายาสสิโน ทะเสเตทะ สะทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยะสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหะกรุมหา อรุณา อาคู เวคะนาสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขา อาคูเทวา วิจักขณา สทามตา หาระคชา สมิ มิสกา จะยสสิโน ทะนะยังอาคา ปชุนโน โยทิสาอภิวสติ ทะสะเตทะสทากายา สัพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัทกายะ กัทกาจะยสสิโน สัมพิตกาลามะเสถา โชตินามาจะอาสวา <coughs> นิมมานรติโนอาคู อะถาคูปรนิมมิตา ทะเสเตทะสะทากายา สัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทวะนิกายา สัพเพนานัตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเย สะทิสาสหะ ปวุฏฐชาติมะขีลัง โอคตินนะ มะนาวสัง ทะเขโมคะระตัง โมคะตะรังนาคัง จันทังวะ อสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมะโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหสพรัมมะโลกานัง มหาพรัมมะ มหาพรัมมา พิติฏฐติ อุป ปัณโณ ชุติมันโต ภิสมากาโย ยะสสิโส ทะเสฏฐะ อิสราอาคูปัจเจกะวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันตา สินเทเทเวสะพรัหมะเก มาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกัณหัสสะ ทิมันทิยัง เอถะคัน หะถะพันธะ พันธะทะ ราเคนะพันธมัทธุโว สมันตาปริวาเถระ ปฏิปริวาเรถะ มาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กันนะเสนัง อเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะ สะลังกตวานะ เพละวัง ยะถาปวุสโกเมโค ทะนะยันโตสุวิชุโก ตะถาตะทาโสปวุต ตะทาโสปัจจุทาวติ สังกุโธอะสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเต มาระเสนาอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะกามกะ เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิ ปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายะสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ